สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะ แม่หมอก็เกิด ยี่สิบสี่ สิงหานะคะ ก็เป็นเป็นราศีของแม่หมอเช่นเดียวกัน ดูได้ทั้งราศีลัคนาราศีแล้วก็ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นแรนดอมนะ คำว่าแรนดอมคือการสุ่มนะคะ ดังนั้นก็อาจจะสุ่มถูกใครหลายๆคนตรงกับใครหลายๆคนก็ได้นะคะ อ่าไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เรามาดูกันดีกว่า คนราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้จะมีข่าวดีข่าวปังเรื่องเด่นเรื่องดังอะไรบ้างนะ โอ้ยตื่นเต้น <laughs> ลุ้นไปด้วยกันนะแม่หมอก็ต้องลุ้นทุกคลิปเหมือนกันนะ ทุกเดือนเหมือนกันว่าคลิปไหนมันจะตรงกับของแม่หมอบ้างนะ อ่ะอ่ะอ่ะอีกสักหน่อยนึง มาลุ้นไปด้วยกัน <coughs> The Justice สามดาบ <laughs> ความรักนี้หนา The Temperance อ่ะถึงเวลาโยกย้ายอีกแล้วอ่ะแต่ของแม่หมอก็ตามพื้นดวงนะแม่หมอก็ต้องโยกย้ายอยู่แล้ว คุณก็ต้องเป็นคนโยกย้ายบ่อยนะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ใกล้จะได้โยกย้ายอีกครั้งนะคะ ถ้าไพ่ The Temperance ขึ้นน่ะ ภายใน ระยะเวลายาวนานที่สุดก็คือตั้งจากวันที่ดูไพ่เป็นหนึ่งปี กลางๆลงมาหน่อยก็หกเดือน เร็วหน่อยก็ภายในหนึ่งถึงสามเดือนมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างแม่หมอเนี่ยก็มีโครงการจะไปสร้างบ้านสร้างตำหนักที่ดอยหล่อ ถ้าสร้างเสร็จแล้วกับแม่หมอก็จะประกาศทางโซเชียลนะคะ Facebook กับ ยูทูบ นี่แหละ คุณก็สามารถที่จะมาอาบน้ำมนต์มาไหว้พระมาพูดคุยกับแม่หมอได้เนาะ บางคนอยากจะฟังเทศน์ฟังธรรมก็มาได้นะคะอ่า ทีนี้ในเดือนนี้ในเดือนนี้ของคุณนะ คุณมีเกณฑ์จะต้องโยกย้าย เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย อ่าบางคนถ้ามีคดีความอยู่ คุณก็มีเกณฑ์จะชนะคดีความนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ บางคนถ้ามีการหย่าร้างอ่ะฟ้องร้องการหย่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณก็จะฟ้องร้องได้สำเร็จนะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จแหละ ความรักนี่เป็นอะไรที่แบบ อือหือ ชีวิตเป็นคนที่ จริงใจกับใครมากมาย สุดท้ายก็ไม่ได้รับความจริงใจตอบเนาะเอ่อเป็นไงหัวใจพรุนหรือยังอะพรุนแล้ว พรุนตั้งนานแล้ว แต่ช่างเถอะค่ะหัวใจนะมันก็เป็นแค่ก้อนเนื้อ ไอ้ที่เรารู้สึกว่ามันพรุนนะมันคือความรู้สึก ซึ่งความรู้สึกเนี่ยเราสามารถที่จะคิดให้มันว่ามันยังเป็นปกติเข้มแข็งอยู่ก็ได้ไง อืม มันอยู่ที่ความรู้สึกนะ อ่ะ โยกย้ายค่ะ เตรียมโยกย้าย เตรียมโยกย้าย เตรียมอู้หนึ่งไม้หนึ่งดาบ เดือนแห่งการพลิกผันชีวิต เดือนแห่งการตัดสินใจครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณ เวลาหนึ่งดาบขึ้นนะคุณ มันจะต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างอะ ที่มันอึดอัดพอสมควรแล้วทำให้เราต้องคิดที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ ซึ่งมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทุกๆครั้ง นะ รอบนี้อาจจะเป็นรอบที่คุณจะต้องถึงเวลาลุกขึ้นมา The show must go on ลุกขึ้นมาเดินสง่าบนเวที บนเวทีแห่งสังคมนี่แหละค่ะ เออ คุณจะต้องมาเปลี่ยนชีวิตของคุณใหม่แล้วนะคะ จบสิ้นวิบากกรรมนะ The Death เห็นไหม จบสิ้นความเจ็บปวด จบสิ้นกับความทุกข์ระทมขมขื่น อะไรก็ตามที่กรรมเก่าของคุณที่มันมีหนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไรก็ตามนะ ในเดือนนี้ถ้าคุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งคุณจะจบสิ้นวิบากกรรมนั้นๆนะคะ นะ ต้องการข่าวดีเรื่องดีเรื่องดังอะค่ะ เออ แต่การจบสิ้นวิบากกรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะ Nine of Pentacles อืม ห้าไม้เท้า ดูเหมือนคุณจะมีการ แข่งแย่งกันในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่เนอะ ไม่ว่าจะเป็นแข่งแย่งกันในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน แข่งแย่งกันในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนในองค์กรคุณหรือว่าคนในครอบครัวของคุณก็ตาม แล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีมีปัญหาตรงนั้นอะมานานแล้วก็ได้ แต่ในเดือนนี้แม่หมอมองว่ามันน่าจะเป็นการจบสิ้นอะจบสิ้นในเรื่องของ การแข่งแย่ง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะคุณจะมีเกณฑ์ได้รับการโปรโมท ได้รับการ การแต่งตั้ง งานนะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์หลายๆคนนะคะ อาจจะได้กลับเข้าไปในทำงานจุดเดิมที่คุณเคยออกไปแล้วก็ได้ อืม คือมันเหมือนกับว่า แต่ถ้าคุณไปทำงานรอบนี้มันเหมือนกับว่าคุณเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมแล้วคุณจะไปปะฉะดะเจอกับผู้คนและกิเลสของคนมากมายอ่ะ แต่ถ้าเขาเห็นว่าคุณมีความสามารถที่จะรับตำแหน่งตรงนั้นได้ อย่างเช่นรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆก็ดี ที่ปรึกษาอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเขาเล็งเห็นว่าคุณมีความสามารถคุณมีศักยภาพพอที่จะมาต่อสู้กับพวกกิเลส มนุษย์ที่มีกิเลสพวกมารทั้งหลายได้นะคะ เอ่อ ก็ถือว่า เขาเขาชื่นชมในความสามารถคุณแหละ ดังนั้นแม่หมอก็อยากจะให้คุณรับ รับงานตรงนั้นนะคะ ถ้าเกิดมีใครมา มา สนับสนุนหรือมาแนะนำคุณนะคะ มาเขาเรียกว่าอะไรดีนะ มาเรียกคุณกลับไปทำงานน่ะ ก็ให้คุณกลับไปนะคะ แล้วกลับไปให้ทำให้สุดความสามารถเนาะ ส่วนถ้ามีการแข่งแย่งในเรื่องของเงินทองอะไรอะไรอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องไปแย่งกับเขาอะค่ะ เพราะเงินส่วนที่เป็นของคุณสุดท้ายคุณก็จะได้กลับมาอยู่ดี ไม่ว่ามีการฟ้องร้องคดีความแข่งแย่งกันขนาดไหนถูกคุณก็จะได้มา บางคนฟ้องในเรื่องของการหย่าร้างที่สุดคุณก็จะได้เงินเงินทองทองมานะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยดูดูแล้ว ไม่ค่อยอยากจะให้โฟกัสสักเท่าไหร่ดูเหมือนคุณจะ มีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าอยู่ก็เป็นได้นะแต่เหมือนกับว่ามันจะจบแหละเดือนนี้มันจะจบ The Magician เป็นเดือนแห่ง เดือนแห่งปาฏิหาริย์ เดือนแห่งเรื่องราวดีๆในชีวิตคุณ มันเกิดจากการที่คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองมากกว่านะคะ ปาฏิหาริย์มันก็เลยเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณน่ะ จะมีข่าวสารดีๆเข้ามานะคะ สิบถ้วย หลายๆคนนะ แม่หมอมองว่า คุณอาจจะได้จบสิ้นวิบากกรรมจากที่ที่หนึ่งที่คุณอยู่แล้วไม่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่ทำงานหรือในครอบครัวก็ตามนะ แล้วคุณจะได้ไปโยกย้ายไปที่ใหม่ไปเริ่มต้นที่ใหม่ที่ที่คุณอยู่แล้ว มันมีแต่ผู้คนที่สนับสนุนคุณ ผู้คนที่ให้ความอบอุ่นใจกับคุณ ผู้คนที่ พร้อมที่จะ สนับสนุนชื่นชมในความสามารถของคุณนะคะ คือยอมรับในความเป็นผู้นำ ยอมรับในสติปัญญาของคุณ ในความสามารถของคุณนะคะ จากเดิมที่คุณอยู่ตรงเนี้ย คุณอาจจะอยู่ไม่ถูกที่ อยู่ไม่ถูกเวลา นะ อยู่ไม่ถูกสังคมนะคะ คุณก็เลยไม่เจริญก้าวหน้า แต่ในรอบนี้หลังจากที่คุณรับตำแหน่งใหม่ก็ดี หรือโยกย้ายไปทำงานที่ใหม่ก็ดี คุณจะ ไปในที่ที่คุณจะได้แสดงความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ แล้วจะเป็นที่ยอมรับของผู้คน รอบข้างได้ด้วยนะคะ ในเดือนนี้จบสิ้นวิบากกรรมนะ แล้วคุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีความสุข มีความสุขบนพื้นฐานครอบครัวของคุณนั่นแหละค่ะ ถ้าที่ผ่านมามันมีแต่ความทุกข์ ความทุกข์มันก็จะจบ <coughs> เห็นเรื่องเด่นๆนะ คือเรื่องงานอ่ะ จะมีคนมา มาเชิญชวนคุณนะคะ กลับเข้าไปทำงาน กับในเรื่องของความรักนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ รักที่ รักที่เหมือนสวรรค์จัดสรรให้ รักที่แบบโชคชะตากำหนดมาให้ต้องเจอเจอ เป็นรักแรกพบนะคะ ต้องบอกว่ารักแรกพบ เป็นรักที่ไม่คาดคิด รักที่ปุบปับ และอาจจะมีเกณฑ์ได้สุขสมหวังเป็นครอบครัว ได้นะ โอ้ยสีไม้เท้าจริงๆด้วยเห็นปะ คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงาน แต่งงานใหม่แหละ พบรักแต่งงานใหม่ อาจจะแต่งงานแบบปุบปับก็ได้นะ เอ่อ หรืออาจจะเป็นคนเก่ารีเทิร์นกลับมาหาคุณก็เป็นได้นะ แต่กลับมาในรอบนี้เหมือนว่า เขาอาจจะไปสำนึกผิด แล้วก็ได้นะ กลับมาในรอบนี้ดูเหมือนเขาจะดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นนะคะ เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวมีความสุข ทำทุกอย่างเพื่อให้มันมีความมั่นคง และรอบนี้เขาจะให้ความยุติธรรมให้ความชัดเจนกับความรักก็คือ The Justice เนี่ยคือจดทะเบียนสมรส คุณมีเกณฑ์จะได้จดทะเบียนสมรส มีเกณฑ์จะได้แต่งงานใหม่นะคะ จะแต่งกับคนใหม่ที่ได้เจอปุบปับ หรือแต่งกับคนเก่าที่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ก็ดีนะ ปกติคนราศีสิงห์เนี่ย สมหวังในความรักยากยากนะ เจอแต่รักสามเศร้าวิบากกรรมรักมันเยอะ แต่เหมือนในเดือนสิงหาคมเนี่ยใครที่ปรารถนาในเรื่องของความรัก การแต่งงาน มีครอบครัว คุณจะได้สุขสมหวังตรงนี้นะ อ่ะ ทีนี้นอกจากความรักแล้วมีอะไรอีก ของแม่หมอนี่เรื่องของความรักนี่คงจะข้ามช็อตนี้ไปเลย <laughs> บางคนต่อให้ไม่ได้สนใจเรื่องของความรักคุณก็มีเกณฑ์อาจจะได้กลับไปอยู่อยู่กับบ้าน ครอบครัวเก่าของคุณอะค่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็ได้นะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตของคุณอะ The Death กับ กับ The Magician อะมันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะ เหมือนกับ จบวิบากกรรมแล้วพลิกชีวิตของคุณใหม่ก็เป็นได้นะ เพราะ The Magician มันก็คือการเริ่มต้นนั่นแหละค่ะการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะเริ่มต้นเรื่องความรักเริ่มต้นเรื่องของครอบครัวเริ่มต้นในเรื่องของกิจการงานนะคะซึ่งมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีรอบนี้บางคนอาจจะไปสร้างบ้าน สร้างบ้านหลังใหม่เออถามว่าเออเรนดอมนี้เข้าแก๊ปแม่หมอได้ไหมก็ได้เพราะมีเกณฑ์จะไปปลูกบ้านคุณมีเกณฑ์จะได้ปลูกบ้านหลังใหม่แล้วบ้านหลังใหม่ของคุณน่ะมันจะอยู่กับอาจจะพ่อแม่พี่น้องของคุณก็แล้วแต่นะหรืออยู่กับใครก็แล้วแต่อยู่แล้วมันมีความสุขชุมชนรอบทิศก็เป็นผู้มีศีลมีธรรมอ่ะอบอุ่นอ่ะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อนบ้านดีเอาง่ายๆเอาง่ายๆนะในเดือนสิงหาเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะ จบสิ้นการที่ชีวิตคุณต้องโยกย้ายจรีถิ่นฐานตลอดเวลาเหมือนผีตองเหลืองอะ <laughs> ย้ายไปย้ายมาตลอดเขาว่าหมดวิบากกรรมนะไม่ต้องแล้วคุณจะได้ย้ายอีกครั้งหนึ่งย้ายครั้งนี้เป็นบ้านของคุณเองเลยนี่คุณจะได้ปลูกบ้านของคุณเองได้อยู่อย่างมีความสุขครอบครัวก็อยู่อย่างมีความสุขยืนยาวสถาพรได้นะ ว้าวก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะดูพื้นฐานดวงชะตาคุณสิย้ายในว่าเล่นเนี่ยเทมเพลนสามด่านอยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้ดานโดนคนกลั่นแกล้งห้าไม้เท้าให้ต้องโยกย้ายตลอดนะไปที่ไหนก็เจอแต่วิบากกรรมเจอแต่คนกลั่นแกล้งแต่รอบเนี้ยคุณจะได้สร้างบ้านของคุณเองคุณจะได้ซื้อบ้านของคุณเองคุณจะได้อยู่เป็นครอบครัวอย่างมีความสุขนะมันเป็นการเริ่มต้น เริ่มต้นหมายความว่าเป็นเริ่มต้นจุดที่ดีแล้วมันก็จะยิงยาวไปแบบถาวรอ่ะคือบ้านหลังเนี้ยสร้างแล้วคุณได้ คุณสามารถอยู่ได้จนวันตายอ่ะหรือครอบครัวสามารถอยู่ได้จนวันตายอ่ะค่ะ ส่วนตัวคุณเองต้องย้ายโยกย้ายอีกไหมก็อยู่ที่ดวงชะตาวันข้างหน้าว่าการงานคุณอ่ะมันต้องโยกย้ายไหมบางคนอย่างที่บอก คุณอาจจะได้สร้างบ้านแต่คุณอาจจะไม่ไม่ได้อยู่บ้านเพราะคุณได้งานทำมาแล้วคุณอาจจะต้องเดินทางโยกย้ายไปทำงานอีกแต่คุณก็มีบ้านของคุณที่สมบูรณ์แบบไงจากที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยไม่เคยจะมีบ้านของตัวเองอ่าคุณกำลังจะมีบ้านของตัวเอง แต่ถามว่าจะได้อยู่ไหมคนในครอบครัวคุณอาจจะได้อยู่แหละค่ะและคุณก็อาจจะได้กลับมาอยู่เป็นพักๆหรืออาจจะได้อยู่สักพักหนึ่งอะค่ะที่สุดแล้วถ้ามีงานมีคนมาเชิญคุณไปทำงาน คุณก็อาจจะเลือกที่จะรับงานและงานนั้นอาจจะต้องจรณีโยกย้ายเดินทางอีกก็เป็นได้นะ รับงานก็ดีด้วยนะคะแต่งานนี้แบบว่า ไปเจอเสือสิงห์กระทิงแรดนะคะ แต่เขาเชื่อมั่นในความสามารถคุณไงว่าจะทำได้ เอาเป็นว่าอย่างน้อยสิ่งที่เฮอันดับแรกเลยคือคุณจะได้บ้านคุณจะได้ครอบครัวบางคนจะได้แต่งงานมีบ้านมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์นะคะโอ้โห <coughs> อีกสักอีกสักหน่อยหนึ่งไหม ได้บ้านได้งานแล้วยังไงต่อล่ะ The Hierophant เออ เก้าไม้เท้า ห้าถ้วยนะคะ สามไม้เท้า The Hangman อืมโอ้ย The Judgment เนี่ยเห็นไหมจบสิ้นวิบากกรรมแล้วจริงๆกรรมเก่าถึงมันจะเยอะขนาดไหนแต่กรรมมันก็มีวันหมดได้ปะ เอ่อในที่นี้นะ คุณน่ะจะได้ไปเจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เขาจะอุปถัมภ์ในเรื่องของการงานคุณบางคนนะอาจจะผันตัวเองเข้าสู่ทางธรรมแบบแม่หมออาจจะเปิดตำหนักอะไรเงี้ยก็ได้นะคะมีเกณฑ์สูงมากเลยที่คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะจบสิ้นจากพวกกรรมเก่าทั้งหลายแหละนะคะ ดูสิ The Death กับ Hangman มาเนี่ยกรรมหนักเยอะเขาเรียกความทุกข์ระทมขมขื่นในใจมันช่างเยอะแยะเหลือเกิน แต่มันจบแล้วล่ะค่ะจากนี้ไปนะคะมันเป็นการจบสิ้นวิบากกรรมของคุณทั้งปวงแล้วคุณจะมีการเริ่มชีวิตใหม่มีการตั้งต้นครอบครัวใหม่มีการตั้งต้นกิจการงานใหม่ของคุณนะ แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ ยืนยาวไปได้ตลอดชีวิตของคุณนะคือมั่นคงและมีความสุขได้นะคะ ขอดูไพ่พิคเน่สักหน่อยหนึ่งนะว่าจะมีอะไรบอกคุณไหม เฮ้ยไม่มีการเงินขึ้นเลยเหรอ นั่นดีนั่นดีแต่เท่าที่ดูงานแล้วดูว่ามีเกณฑ์จะได้สร้างบ้านเนี่ยก็น่าจะเงินดีอยู่ละค่ะเพราะถ้าเงินไม่ดีก็คงสร้างบ้านไม่ได้เนอะแล้วงานที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นำพาคุณไปทำเนี่ย มันเป็นงานที่ งานที่ตำแหน่งที่ใหญ่โตอะตำแหน่งที่มั่นคงพอสมควรเลยค่ะสถานะการเงินแม่หมอมองว่ามันดีอยู่แล้วล่ะค่ะ คือคุณจะไม่ขัดสนเงินทองอยู่แล้วแต่เหมือนมันเหมือนคุณอยากอยากอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งที่มันมั่นคงอ่ะมีบ้านของตัวเองมีครอบครัวของตัวเองที่แบบสุขเหมือนคนอื่นเขาอ่ะหรือมีงานงานหนึ่งที่ทำแล้วมันมั่นคงมันอยู่ยิงยาวนานได้อ่ะได้นะคะในเดือนสิงหาคมนี้คุณจะได้นะ ต้องบอกว่าได้ทั้งบ้าน ได้ทั้งคู่ครองได้ทั้งงานที่ดีนะคะ บางทีอาจจะได้แบบปุบปับก็ได้นะ <coughs> Healing นะคะ Healing Healing มากับห้าถ้วยน่ะ อะไรอดีตที่มันผ่านไปแล้วนะคะเราอย่าไป อย่าไปเศร้าโศกอย่าไปคิดแต่ภูมิหลังมันนะคะให้มองสิ่งที่กำลังจะมีมาเนี่ยสิ่งที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเดือนสิงหาเนี่ยกิจการบ้านครอบครัวความรักที่อบอุ่นเป็นการเริ่มต้นใหม่ ถ้ามีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณมีโอกาสได้ทำบ้านมีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ให้คว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ อืม เออเขาบอกว่าอย่างที่บอกว่าให้คุณเน้นในเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ อย่าอย่า เขาเรียกว่าอย่า ละเลยในเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วย ถึงแม้ว่าวันหนึ่งคุณจะมีพร้อมในทุกอย่าง มีครอบครัวที่ดี มีบ้านที่มั่นคง มีงานที่มั่นคง แต่เขาก็อยากให้คุณน่ะ หมั่นปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ ชีวิตเหมือนกับบางคนน่ะอยู่ภายใต้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเหมือนแม่หมอน่ะบางอยู่ภายใต้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้กำหนดชะตาต้องทำอะไรต่ออะไร ดังนั้นคุณจะขาดซึ่งในเรื่องของการปฏิบัติธรรมไม่ได้นะคะ ยังคงจะต้องทำต่อไป ทางธรรมเนี่ยจะช่วยให้ชีวิตของคุณน่ะหลุดพ้นวิบากกรรมได้เร็ว อืม <coughs> protection เห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคุ้มครองและปกป้องคุณตลอดนะ โดยเฉพาะลูกคเนศเขาคุ้มครองและปกป้องคุณตลอด เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนี่ยมีแมวเก้าชีวิตก็เก้าชีวิตของคุณนั่นแหละค่ะ ใช้ไม่หมดหรอกเก้าชีวิตเนี่ย เออ ยังไงคุณก็จะไม่มีใครทำอะไรคุณได้แม้ว่าคุณจะโดนภูตผีมนต์ดำคุณไสยอะไรก็แล้วแต่ที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะหลุดไปจากชีวิตของคุณนะคะ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะคุ้มครองคุณ เขาจะนำพาคุณให้ชีวิตของคุณน่ะได้พบกับความสำเร็จในเรื่องของชีวิตครอบครัวความรักในเรื่องของการงานนะคะ ใครปรารถนาอยากจะได้บ้าน อยากจะได้แต่งงาน อยากจะได้งาน เดือนสิงหาคมนี้คุณจะได้นะคะ แล้วก็หมั่นปฏิบัติธรรมเยอะๆนะ โอเคค่ะ เป็นเดือนแห่งการจบสิ้นวิบากกรรมจริงๆและก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ